สวัสดีครับ พบกับช่างโหน่งช่างบ้านนอกจังหวัดขอนแก่นอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 22 กันยายนนะครับ 2566 ก็วันนี้ก็ นั่งไล่วงจรอยู่ครับ2วันละนะครับ ซ่อมเจ้าตัว ของจีนนะครับ ของจีนตัวนี้นะครับ ตัว อะไรเลไนนะครับ 5,000 วัตต์ แล้วก็ ซึ่งบอร์ดเพียวไซก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ บอร์ดเพียวไซนี่ก็ เขาจะมี MCU นะครับ ปกติเราจะใช้ EG 8010 ใช่ไหมครับ ตัวนี้เขาจะเป็นMCU ของเขานะครับ MCU นะครับ Microcontroller Unit นะครับ ก็ มันก็มีการป้องกันอะไรมากมายเลยนะครับ เพราะนั้น ถ้าเราไม่ ไล่วงจรไม่ศึกษาการทำงานของเขา คงจะมืดแปดด้านไปอีกนานนะครับ เพราะว่า เราจะเช็คตรงนี้ก่อนว่า ตัวไดเนี่ยเขาทำงานหรือเปล่านะครับ และตัวMCU ตัวนี้เขาทำงานหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนั่งแกะวงจรกันละนะครับ ก็ยอมเสียเวลานะครับ ก็เผื่อเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างหรือท่านผู้สนใจที่จะซ่อม เจ้าตัวบอร์ดตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ซื้อมาจาก ออนไลน์นะครับ เสียไปเสียแล้วนะครับ ร้อนนะครับ ไม่รู้ช็อต เพราะอะไรก็อาจจะลองนู่นลองนี่กันไปนะครับ เพราะเรายังไม่รู้นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ไล่วงจรกันออกมานี่นะครับ ตัวนี้ ตัวที่ตัวไดนะครับ ทีแรกก็ร้อนนะครับ ก็เลยถอดออกทั้งสองตัวนะครับ เผื่อตัวโชคดียังตัว MCU ตัวนี้ยังดีอยู่นะครับ ถ้าตัวนี้ยังดีอยู่ก็ โชคดีไปนะครับ ก็ ทำส่งให้ลูกค้าได้นะครับ ก็ลูกค้า ส่งมาอยู่2เครื่องนะครับ ให้มาไล่วงจรให้หน่อย แล้วก็ บอกจุดเสียเผื่อตัวเองจะซ่อมได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็โชคดีนะครับ ก็ใช้ตัวได IR 2113 นะครับ IR 2113 ก็มีขายเยอะแยะ 2113 2110 นะครับ ตัวนี้นะครับก็ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า แต่ละขานะครับเขามีอะไรบ้างนะครับ ในขานี้ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาจะแยกออกนะครับ ในช็อคเก็ตตัวนี้เขาจะแยกออกนะครับ ข้อเสียของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือเขาใช้เสียบช็อคเก็ตนะครับ เพราะนั้น ท่านที่จะไปใช้งานอยู่ในที่มีอากาศชื้นเค็มนะครับ อากาศชื้นก็จะเกิดออกไซด์เกิดสนิมขึ้นได้นะครับ ก็เขาก็สัมผัสบ้างไม่สัมผัสบ้างนะครับ ซึ่งเจ้าบอร์ดตัวนี้จะว่าดีก็ดีจะว่า ไม่ดีก็ไม่ได้ เพราะว่ามันดีเกินไปนะครับ มันป้องกัน protect ตรงโน้นป้องกันตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน DC to DC แล้วก็ DC to AC นี่ป้องกันหมดนะครับ เป็นอัจฉริยะเลยนะครับ ช็อตมานี่ MOSFET ก็พังเหมือนเดิมนะครับถึงจะป้องกันดียังไงก็พังเหมือนเดิมแต่ก็ใช้ทนนะครับ 5,000 วัตต์นี่ตอนนี้ราคาก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 กว่าบาทก็น่าสนใจอยู่ที่ 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์ก็ว่ากันไปนะครับ ครับ เรามาดูโครงสร้างของเขานะครับ โครงสร้างของเขาภายในนะครับส่วนที่เราจะวัดนะครับอันดับแรกถ้าไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่า ตัวนี้ดีหรือเสียก็ถอดออกเลยนะครับแต่ตัวนี้นี่ยังไม่ถอดนะครับตัวนี้ยังไม่ถอดลองถอดเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ามันเสียหรือไม่เสียแต่ว่า อยากเสร็จไวเพราะงั้นเถอะก็ถอดออกดีกว่านะครับถอดออกแล้วก็วัดดูว่าความถี่ออกไหมปรากฏว่าความถี่ไม่ออกนะครับความถี่ไม่ออกมันไม่ทำงานนะครับ มันไม่ทำงานมันก็จะมีตัวนี้ครับ <coughs> ตัวนี้ครับ จะเป็นขานี้จาก opto นะครับขานี้ก็จะมาจาก บอร์ด ตัวนี้นะครับ ขานี้ มาจากบอร์ดตัวนี้นะครับ จาก opto ตัวนี้จะมีลูกศรนะครับลูกศร สัญลักษณ์ขาหนึ่งนี่ขาหนึ่งนี่ก็จะเป็น opto เข้านะครับ เข้าไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นออกมานะครับออกมาก็มาเข้าอยู่ขาสองนะครับเข้าขาสอง ซึ่งสัญลักษณ์ของตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเขียนเลยนะครับ สัญลักษณ์ของตัวนี้ opto มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น opto ก็จะมีทรานซิสเตอร์อยู่ข้างในนะครับแบบ NPN แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไดโอดนะครับ มาอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะลงกาวแล้วตรงนี้ก็จะเข้าตรงนี้นะครับ เพราะนั้น ต้องมีสัญญาณนะครับสัญญาณส่งมานะครับ สัญญาณส่งมาจากบอร์ด DC to DC ตรงนี้นะครับ สัญญาณส่งมาว่าเอ้ยพร้อมแล้วเว้ยทำงานว่างั้นนะครับ ซึ่งในการ test ของเราก็ เราจับมันลงกาวเลยนะครับ จับจุดนี้ลงกาวนะครับจับจุดนี้ลงกาวเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เขาก็จะส่งสัญญาณพันออกไปนะครับส่งสัญญาณพันออกไป ถ้าเราจะ ทดสอบนะครับเราก็ใช้หลอดLED นะครับ LED ตัวนี้ ขาบวกออกก็จะไฟบวกออกนะครับ ไฟบวกออก อันนี้ก็จะเป็น resistor นะครับก็จะ LED นะครับ บวกออกนะครับ สัญลักษณ์ถูกและผิดก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้ LED นะครับ คือสัญลักษณ์บวกเขาจะต้องลงกาวอยู่แล้ว R ตัวนี้ที่ใช้ก็อยู่ประมาณสัก 1.2K ครับ นะครับ เอาด้านขั้วบวกออกนะครับ ขายาวออกนะครับ ตัวนี้บวกเข้า ลบออกก็ไม่แน่นะครับ ตัวนี้ผมอาจจะเขียนผิดก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นขาหนึ่งหนึ่ง สองนะครับสามสี่นะครับ ครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ auto นะครับ ขาหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะ อยู่ประมาณนี้คือทดสอบเขานะครับ ส่วนเจ้า VS ตรงนี้นะครับ VS ตรงนี้เราก็ใช้ R สูตรเดิมครับ สักประมาณ1K นะครับ 1K เพื่อที่เราจะวัด H1 H2 ตัวนี้นะครับ H2 แล้วก็ L2 ตัวนี้นะครับ ส่วน High Volt ตัวนี้นี่วัดดูอยู่ประมาณ 0.4 นะครับ 0.4 โวลต์นะครับ 0.4 โวลต์เพราะฉะนั้น เราอาจจะ แต่ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ลองดูแล้วไม่มีผลอะไรนะครับ ไม่มีผล เพราะว่าเราจะวัดแค่ความถี่นะครับ ก็จะ เขาก็จะอยู่ในช่วงอยู่ข้างในเนี่ยครับ อยู่ข้างในนี้นะครับ เพราะช่างโหน่งจะรื้อตรงนี้ออกเห็นไหมครับ รอยขูดรอยอะไรไล่วงจรกันวุ่นวายสายสมอนเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไฟบวกนะครับ ไฟบวกจุดนี้นะครับ ไฟบวกจุดนี้เขาก็จะมาจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมครับ มาจากขาของ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ครับ มาจากขาของทรานซิสเตอร์ตัวนี้ จะไฟออกมาขาตรงนี้นะครับ ขาตรงนี้เทียบกับกาว กาวก็ต้องเทียบกับกาวของตัวนี้ไม่ใช่กาวของไฟ ไฟลบ ที่เข้ามาจากแบตนะครับ เพราะว่าเขาจะ isolate กันออกมานะครับ โดยผ่านชุดไดโอดตัวนี้นะครับ ชุดไดโอดตัวนี้ออกมาแล้วครับ ก็เข้ามานะครับ ก็จะอยู่ 16 โวลต์นะครับก็ออกมาที่อยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ ที่เราจะต้องไปต่อนะครับ ตัวนี้ก็เขาจะเป็น R reference ที่เขาจะเปรียบเทียบอะไรเขาก็ไม่ทราบนะครับ ก็ ถ้าจะต่อก็ต่อได้นะครับ ตรงนี้ก็ ใส่เข้าไปสักประมาณ 15K ครับเขาเปรียบเทียบอะไรก็ไม่ทราบละแต่ตอนนี้ช่างโหน่งวัดความถี่ได้แล้วก็ถือว่า น่าจะผ่านนะครับ ต่อไปก็ไปตรวจสอบ protection นะครับ ส่วน IFB เขาก็จะมี R ต่อมานะครับ มี resistor ต่อมาตรงนี้นะครับ resistor ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะไปเข้า R shunt นะครับ เดี๋ยวดูวงจรกันนะครับ ตัวนี้ก็จะไปเข้า R shunt R shunt ก็จะมาจาก ขาของ MOSFET นะครับ อันนี้ขาซอสนะครับ R shunt นะครับ นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ IFB นะครับ เราก็อาจจะใช้ค่าสักประมาณ ตรงนี้สักประมาณ 1.2K นะครับ 1.2 ครับ เราใช้เท่าไหร่1.2 นะครับ 1.2K นะครับ ต่อลงกาวไว้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องต่อนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็เขาจะต่อไปเข้าวงจรของเขานะครับ ส่วน TFB ก็ไม่ต้องต่อนะครับ อันนี้เขาจะเป็น ตัว NTC นะครับ TFB ก็ไม่ต้องต่อนะครับ ตัวนี้ไม่ต่อ ตัวนี้ก็ไม่ต้องต่อนะครับ ทีนี้ VFB นะครับ VFB นี่ก็ เราจะใช้อยู่ประมาณสักประมาณ 3 โวลต์นะครับ 3 โวลต์ก็ จะเป็นวงจร แบ่งแรงดันนะครับ voltage divider นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 15K นะครับ ตัวนี้ก็จะไป บวก 5 โวลต์ 10K ครับ เพราะนั้นไฟที่เราจะ ทดสอบนี่ เราอาจจะใช้ มี 78 นะครับ 7805 นะครับ 7805 7805 หนึ่งตัว นี่ก็ลงกาวนะครับ ก็อันนี้ก็ต่อมาเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ จากนี้มานะครับ 7812 ตรงนี้ก็ไฟบวกเข้า ครับ 7805 นะครับ นี่ครับบวกออกนะครับ บวกเข้าครับ ตัวนี้ก็เข้าไปเลี้ยงวงจร เท่านี้ครับ เราก็สามารถที่จะวัด ความถี่นะครับ โดยขั้นแรกเราวัดด้านนี้ก่อนนะครับ วัดด้านที่มันเข้าก่อนนะครับ ด้าน in ของตัว IR 2110นะครับ ด้าน in ก็จะมีขา 12 และขา 14 นะครับ ขา 12 และขา 14 ส่วนด้านเอาก็จะมีขา 1 กับขา 8 นะครับ ที่จะเป็น high กับ low ตรงนี้นะครับ ครับก็ IR 21นะครับ2110 ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ขาเข้านะครับ ขาเข้าจะด้านนี้นะครับ ขาเข้านะครับ เข้ามานะครับ มา low มา high แล้วตัวนี้ก็จะมี SD นะครับ ตัวนี้แหละนะครับ ตัวปัญหานะครับ ตัว SD วงจรนี้นะตัว SD นี่เขาจะ control ด้วย MCU ของตัวนี้ แล้วก็มีการ ทำการหน่วงเวลาอะไรไม่ทราบนะครับ ตัวนี้ ก็ลองทำดูแล้วมันกระพริบนะครับคลื่นมันกระพริบแต่ก็ยังดีก็ช่างมันนะครับ เพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะวัด output ตรงนี้ได้นะครับ เราวัด output ตรงนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปอยู่บนบอร์ดนะครับ เห็นไหมครับ ขาหนึ่งก็จะเป็น low นะครับ ขาหนึ่งเป็น low ขา8เป็น high นะครับ ก็จะออกมาอยู่ประมาณนี้นะครับ ใน R2 110 นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อวงจรกันดูนะครับ แล้วก็เรามาทดสอบกันดูนะครับ กับบอร์ด ที่เรา มีอยู่ครับ ครับเราก็จะมา test นะครับ มา test ดูซะก่อนนะครับ power supply ที่เข้ามาขา16 ตัวนี้นะครับ ขาตัวนี้ 16 โวลต์เนี่ยครับ ก็เราใช้แค่ 12 โวลต์นะครับ 11.9 นะครับ ส่วนตัวขานะครับ VFB นี่ครับขา VFB ตัวนี้ ก็จะเป็นvoltage divider ก็เราจะตั้งไว้ที่3 โวลต์นะครับ ประมาณ 3 โวลต์เห็นไหมครับ 3 โวลต์ คือเป็นการหารแรงดันตรงนี้มันจะ 5 โวลต์นะครับ มา 5 โวลต์นะครับ หารแรงดัน ถ้าเราเอา 10 10 กับ 10 ใส่กันนะครับ มันก็จะเป็น 2.5 แต่อันนี้ก็ 15 กับ 10 นะครับ 15K กับ 10K นะครับ ก็จะเป็น 3 โวลต์ โอเคครับ voltage divider ตอนนี้ ตรง ขาของ high volt เข้านะครับ ไฟ high volt เขาจะตรวจสอบไฟที่ออกจาก high volt นะครับ 310 โวลต์เนี่ยหรือ 390 โวลต์เนี่ยเขาจะตรวจสอบตรงนี้นะครับ ช่างโหนกก็ตั้งไว้ที่จุด 4นะครับ ตัวนี้ก็ อ๋อตัวนี้ยังไม่ได้ใส่วงจรนะครับ ถ้าใส่แผงเข้าไปนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ส่วน ขา ตัวนี้นะครับ ขาตัวนี้ก็จะลงกาวเลยนะครับ ขาตัวนี้ลงกาวส่วนขา แรกนี้ก็จะเอาสัญญาณออกมาเพื่อโชว์ให้ดูว่าเขาจะมีพันออกมานะครับ มีพันออกมา ก็อยู่ประมาณนี้ครับง่ายๆ <coughs> ส่วนขานี้ก็ไม่ทราบว่าเขาทำหน้าที่อะไรหรอกครับ แต่ว่าตรงนี้วัดในวงจรแล้วก็ ใส่ 15K ไว้นะครับ ถอดออกก็ไม่มีผลอะไรนะครับ ตรงนี้R shunt นะครับ ที่จะต่อไปหาขาซอสนะครับ เราก็ต่อลงกาวไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเสียบกันดูนะครับ เสียบบอร์ดดู ตัวนี้ก็ยังไม่ได้กัดป้องกัดติ้นเลยครับก็ว่ามันตัวนี้ไม่ค่อยแพร่หลายเหมือน EGS 002 นะครับก็ ทำให้เพื่อน เพื่อนชมแล้วก็เผื่อท่านที่มีบอร์ดรุ่นนี้นะครับ ไม่ต้องไปนั่งงม นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปครับ ด้านนี้ต่ออย่างด้านนี้ 1.2 นะครับ 1.2 หาไม่มีเพราะว่า ยังไงตัวนี้ก็วัดไม่ได้อยู่ดีเอาไม่ต้องต่อนะครับ ต่อไว้ก็ได้นะครับเราจะต่อตรง ขา VS นะครับขา VS ต่อไว้เลยนะครับ เพื่อให้เขาวัด ใน L1 ได้นะครับ L1 นะครับ ตัวนี้ก็เราต่อ VS ไว้ลงกาวนะครับประมาณ 1K ตรงนี้ก็ต่อไว้ 1K เหมือนกันนะครับ ถ้าสำเร็จแล้วเราสามารถวัดได้นะครับ <coughs> ทีนี้เราก็ป้อนไฟเข้านะครับ ขออภัยด้วยครับ แดดล่มลมตกแล้วคอชักเหนียวนะครับ ตั้งเฮิร์ตไว้นะครับ มิเตอร์ตัวเก่งของเรานะครับ เห็นไหมครับตัวนี้พันนะครับ ปิ๊บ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  ความถี่ก็อยู่ประมาณ7นะครับ 7K ครับ78 78นะครับ ทีนี้เราลองมาวัดนะครับ วัดดูตรงนี้ก่อนนะครับข้างล่างนี้จบนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวครับวัดดูนะครับตัวนี้จุด4นะครับจุด4นะครับ จุด4เดี๋ยวทีนี้ ขอสายตัวนี้ก่อนนะครับตะกี้วัดผิด ตรงนี้ ความถี่มันเท่าไหร่ไม่รู้ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ไล่ไปเรื่อยนะครับ ตั้งแต่20จับไม่ทันแล้วครับ ต้องมีสโคปนะครับ ทีนี้เรามาวัดดูนะครับ <coughs> ตรงขา 12นะครับ ขา12ก่อนนะครับเราเลื่อนลงนะครับ เรามาวัดซีกนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นขา12ด้านนี้นะครับขา12ด้านนี้กับขา14นะครับ ขา12นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับมันจะกระพริบ ดูนะครับ 49.9 แล้วกระพริบนะครับก็ ยังดีครับที่เราวัดได้นะครับต่อไปเราวัดที่ขา14ครับ ก็ถือว่าเราความถี่มันออกให้เราวัดได้นะครับแต่ว่ามันไม่นิ่งนะครับไม่นิ่งก็ช่างมันนะครับความถี่ด้านบนออกนะครับ ลองมาวัดตรงนี้นะครับ90 11 12นะครับ 19.70 ด้านนี้นิ่งนะครับด้านนี้มันนิ่ง นะครับความถี่ carrier ก็ไม่นิ่งเหมือนกันเลยครับเดี๋ยวมันก็นั่นครับ อาจจะเป็นที่มิเตอร์ผมด้วยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ อันนี้12นะครับต่อไป14ครับ19.70 นะครับ ความถี่ด้านบนนะครับ ด้านบนที่ออกจาก MCU ตัวนี้ ผ่านนะครับ ทีนี้เรามาวัดตัวนี้ดูนะครับ เรามาวัดตรง ความถี่ด้านล่างนะครับ ความถี่ด้านล่างนะครับ มาวัดที่ L2 นะครับ L2 ก็จะอยู่ขาริมสุดนะครับ อ้าว 19.7 แสดงว่ามันผ่าน IR 2110 มาแล้วนะครับ ทะลุออกมาแล้วครับ วัดที่ High นั่น มาแล้วนะครับ IR ตัวนี้นะครับทำให้เราทราบว่า IR ตัวนี้ IR 2110 ตัวนี้เนี่ยนะครับ ไม่เสียนะครับเพราะความถี่ทะลุผ่านมาได้นะครับทีนี้เรามาวัดอีกซีกหนึ่งนะครับ วัดตรง High โอ้ อะไรออก200กว่านะครับแล้วก็วัดตรง Low อ้าว Low ออกครับ 49.9 แต่ตรงนี้ทำไมออกมั่วเลยนะครับซีกนี้ ตัวนี้ได้อยู่นะครับ ซีก low ได้ซีก high ไม่ได้นะครับ มันต้องได้เหมือนกัน2ซีกนะครับ เพราะนั้น ตัวไดตัวนี้นะครับ E ไปแล้วนะครับ E ไม่อยู่แล้วนะครับก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ในคลิปนี้นะครับแสดงให้เราเห็นว่านะครับ เราสามารถที่จะ test โดยที่เราไม่ต้องไปลง กับไฟ high volt นะครับซึ่งอันตรายนะครับเกิดผิดพลาดมานะครับก็ช่างโหน่งก็ค้นคว้าออกมาให้นะครับก็ ตาม ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับตัว รูปตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ capture ไว้นะครับว่าการทำงานอย่างไรครับต่อไปแล้วก็ จะ เปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ลองไปเสียบเข้ากับบอร์ดดูนะครับว่าเขาจะทำงานได้ไหมแต่พูดถึงว่าบอร์ดมันทำงานสมบูรณ์แล้วล่ะแล้วตัว ECU เนี่ยทำงานได้ไหมนะครับ ทีนี้มันมีอีกบอร์ดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เอาออกไปละ มีอีกบอร์ดหนึ่งนี้เราแกะออกเลยนะครับเดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับถ้าโชคดี MCU ไม่เสียก็ รับทรัพย์ไปตามระเบียบนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ป้อนไฟเข้าไปครับ ปึ๊บMCU นะครับกระพริบอยู่นะครับ ทีนี้เราวัดความถี่นะครับ ความถี่ขา ความถี่ด้านซีกนี้นะครับ ดูนะครับขา12 9 10 11 12 9 19.9 นะครับ13 14 19.9 ครับโอ้โหโชคดีไปนะครับ MCU ไม่เสียนะครับมาวัดซีกนี้ดูนะครับ 19.7 นะครับ 19.7 ครับ 14โอเคครับ เพราะนั้นเมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับเปลี่ยน IR 2110 นะครับเปลี่ยน IR 2110 แล้วเราก็ ไปลองเสียบดูนะครับ ส่วนมันจะออกไม่ออกนี่เราไม่ต้องมาสนใจตัวนี้แล้วนะครับเราจะมาสนใจตรงนี้นะครับ <coughs> จุดที่เราจะต้องสนใจนะครับก็จะมีนะครับ จุดที่เราจะต้องสนใจก็ เราต้องไปตามหานะครับ ตามหากันละนะครับว่าตัวนี้นะครับเขาออกไปนะครับแล้วตัวนี้เข้ามานะครับ ส่วนตัวนี้ไฮโวลต์นี่ก็เข้ามานะครับ ไฮโวลต์เข้ามาไม่น่ามีปัญหาเพราะตะกี้เราก็ทดสอบดูแล้วนะครับตัวนี้เขาจะเข้ามานะครับประมาณ310โวลต์ถึง390นะครับ ตัวนี้ เขาเข้ามานะครับเพราะเขาจะมี R หลายตัวนะครับตัวนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ R 510K เนี่ยแล้วก็ต่อบวก300โวลต์นะครับ ตัวนี้หนึ่งตัวละ ตัวนี้ขานี้ก็ไม่มีการเชื่อมต่อไปภายนอกนะครับวัดค่า R ว่ายืดหดไหมนะครับ แล้วก็ TFB ตัวนี้ก็เป็น ตัว NTC นะครับ ส่วน IFB นี่แล้วก็ ต่อ 1.2 ลงเลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ วัดดูนะครับ วัดดูว่าเขาออกไหมนะครับสิ่งที่เราจะต้องตามหาก็คือVFB นะครับ VFB ตรงนี้มันไม่มีแน่นอนเพราะว่าไฟ220นี่มันไม่ออกมานะครับ มันไฟ220ไม่เข้ามาเลยตัวนี้นะครับ ตัว VFB ตัวนี้เขาจะต้องมีไฟ220เข้ามานะครับตัวนี้ ครับ ก็จะมี R อยู่ประมาณ นะครับ510จาก output นะครับจาก AC นะครับ เนี่ย จากคอยนะครับก็ออกมาเนี่ย220 feedback เข้ามา VFB ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องตามหาก็คือนี่แหละครับ ตัวนี้ตัวเข้าตัวนี้เนี่ย มันก็จะมาจาก ตัวบอร์ด ตัวนี้นะครับ มันก็จะมาจากตัว MCU ตัวนี้ครับ เมื่อ มันผิดพลาดเพราะอะไรนะครับ มันเป็นอีหยังนี่ครับ ตัวนี้นะครับ MCU ส่วนตัวนี้ก็เป็น SG 3525นะครับ ตัวนี้ก็ ทดสอบไฟสูงออกแล้วนะครับ ไฟสูงออกได้พักหนึ่งมันก็ตัดไปนะครับ แต่ถือว่าไฟสูงออกครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สั้นๆแล้วกันนะครับ เอามาฝากเพื่อนช่างโดยการฝากเพื่อนที่ท่านต้องการนะครับประสบการณ์ในการซ่อมนะครับ อาจจะซ่อมด้วยตัวเองหรือว่า ซ่อมขายซ่อมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เรียนรู้กันไปนะครับสำหรับสั้นๆคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนะครับก็ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจสำหรับทำต่อไปครับ ขอให้โชคดีมีเงินใช้นะครับอยู่สนุกสนุกสบายทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างโหน่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ